โอ้โห ใครได้ดูการแข่งขันระหว่างไทยกับโปแลนด์บ้างคะเมื่อคืนนี้ดึกหน่อยนะ รู้เลยแบบมา 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหมแต่แอดดูนะ โอ้ทุกคนไม่อยากจะพูด เราล้างตาเราล้างแค้นสำเร็จ ถ้าใครได้ดูแอดมาตลอดนะในการแข่งขันระดับโลกไม่ว่าจะเป็น VNL หรือชิงแชมป์โลกแอดจะบอกตลอดว่าทีมที่แอดอยากให้สาวไทยชนะสักครั้งอ่ะก็คือโปแลนด์เว้ย ยิ่งรายการที่แล้วที่เราไปแข่งที่บ้านเขานะ ก็แบบนี้เลยเห็นไหมแอดถึงบอกให้ดูจับตาดูกองเชียร์ให้ดี วันนี้กองเชียร์ของโปแลนด์ก็หนักจริงๆ โหเราด้วยตอนเสิร์ฟหรือแม้แต่ระหว่างการแข่งขัน โอ้โห คือกองเชียร์เขาก็เต็มที่เหมือนกันอะบอกสกอร์เลยนะคะ ไทยชนะโปแลนด์3-2 เซต แข่งกันทั้งหมด 5 เซตนะ ในเซตแรกไทยชนะ 25-18 ในเซตที่ 2 โปแลนด์ชนะ 25-7 ในเซตที่ 3 ไทยกลับมาชนะ 25-22 และเซตที่ 4 โปแลนด์ก็กลับมาพลิกชนะ 25-23 ตัดสินกันเซตสุดท้าย ไทยชนะ 15-12 แข่งกันแบบสลับเซตเลยนะ ไทยชนะเซตแรกโปแลนด์เซต 2 ไทยชนะเซต 3 โปแลนด์เซต 4 และเซตสุดท้ายไทยชนะ oh my god ดูสถิติโดยรวมสักนิดนึงนะ การแข่งขันทั้ง 5 เซตเนี่ย สาวไทยเกมบุกเหนือกว่าโปแลนด์ เราบุก 66 เลยนะคะ โปแลนด์บุก 59 คือถ้าดูเปอร์เซ็นต์เมื่อวานอะสาวไทยก็บุกดีจริงๆ คือบอลแรกเมื่อวานอะดันเข้ามือเซตแบบเต็งๆ จ่ายเกมบุกได้ตามใจชอบเลยนะสำหรับพรพรรณและนุสราต้อมคำนะคะ ส่วนเกมบล็อกนี่เห็นอยู่แล้ว เราบล็อกเขาแทบจะไม่ได้นะคะ เขาเลยได้เกมบล็อกไป 13 เราได้ 5 เสิร์ฟเขาเสิร์ฟตัดเกมรุกเราได้เขาเสิร์ฟดีอะคือเหมือนเขาเสิร์ฟหนักเขาเสิร์ฟดีเขาก็เสิร์ฟ ace ไปได้ 6 คะแนนเราเสิร์ฟแต่เกมรุกได้เพียง 2 ส่วนข้อผิดพลาด แล้วก็ทางข้อผิดพลาดนะคะ ก็เหมือนเขาจะเยอะกว่าเรา คือโดยรวมแล้วเราสู้เขาด้วยเกมบุกจริงๆ เราสู้เขาด้วยเกมหัวเสาของเราเต็งๆเลย ที่สำคัญบอลแรกเราเข้ามือเลยค่ะทุกคนมาดูทักษะการขุด เราก็ขุดได้มากกว่าเมื่อวานยอมรับนะ เกมรับเกมขุดของเราขอยกนิ้วให้ ขอคารวะ ทั้งจิดาภานาหัวน้องและปิยนุชแป้นน้อย โอ้ my god รับลูกตบของยักษ์ได้ยังไงสุดยอด เกมรับของเราก็ดีเห็นไหม reception คือดีกว่าเขาไปหมดเลย คนที่ทำสกอร์สูงสุดในการแข่งขันระหว่างโปแลนด์กับไทยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งเขานะ สติเซียสคนที่ตัวสูงสูงหัวเสาอะทุกคน 25 แต้ม แล้วก็ซีลิสกานะคะ ก็ทำไป 18 คือเราทำสกอร์น้อยน้อยกว่าเขาเห็นปะคะแนนผู้ทำสกอร์เราน้อยกว่าเขา แต่เกมอื่นๆเราดี เกมรับดี เกมขุดดี พอมันมาเข้ามือเซตอัจฉราพรบุก ก็นั่นแหละทุกคนก็ได้แต้ม ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ทำสกอร์สูงสุดก็จริงนะ แต่โดยรวมเกมบุกของไทยก็คือเหนือกว่าเขา ทางฝั่งเรานะ เมื่อวานคนที่ทำสกอร์สูงสุดก็จะเป็นอัจฉราพรนะคะ 22 รองลงมาเป็นวิภาวีค่ะ 17 และรองลงมาก็เป็นบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะ เห็นหลายๆคนบอกโอ้น้องบีมองไม่ลงสักที นี่เขามาองลงเอาแมตช์นี้ มันก็เห็นชัดเลยนะคะ ที่แมตช์ไทยกับสหรัฐแข่งอะหลังจบการแข่งขันอย่างชัชชุอรโมกศรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแบบคือปวดแขนจริงๆ ลามไปหลังเลย สกอร์ของชัชชุอรโมกศรีเลยทำไปได้เพียง 5 นะคะ ดังนั้นเราก็เห็นเลยว่าโค้ชด่วนอ่ะก็เลือกใช้ผู้เล่นตามความเหมาะสมจริง ๆ เพราะว่านักกีฬาก็ต้องพักบ้างบางคนบางทีร่างกายอาจจะไม่ไหว พออย่างเมื่อวานเอาวิภาวีลงมาช่วยทีมก็แบบเหมือนระเบิดพลัง เข้าใจแล้วว่า FIVB ตรวจสารในร่างกายเพราะอะไร <laughs> ในแมตช์ VNL ที่ผ่านมา เพราะวิภาวีอ่ะเวลาองค์ลงอ่ะก็จะลงแบบนี้เลยนะ ลงแบบตีผ่านบล็อก ตีช่องว่างของบล็อก ตีไปหรอกคือเทคนิคน้องอ่ะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างดีแบบคือและยิ่งเห็นว่าอายุเท่านี้หูอีกไกล โปแลนด์เล่นที่บ้าน เจ้าสนามเขาคือเยอะคนกองเชียร์อะไรเยอะหมด ความกดดันของโปแลนด์ถึงบอกว่า กดดันเยอะกว่าเราด้วยซ้ำเขาต้องชนะและเขาไม่ได้อยากแพ้ทีมที่อันดับโลกต่ำกว่า และทีมที่อยู่แทบจะเขาเรียกว่าไงทุกคน สาวไทยก่อนแข่งอยู่อันดับ 7 ของกลุ่มอ่ะคือเขาไม่ได้อยากแพ้เลยแม้แต่นิดเดียว และเขาแข่งในบ้านของเขาด้วย เป็นอะไรที่โปแลนด์กดดันมากกว่าเราอีก ส่วนสาวไทยอ่ะก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคน เล่นให้เต็มที่ใส่ไม่ยั้งเท่านั้นเอง กลับกลายเป็นฝ่ายเราที่พอไม่มีความกดดันเล่นด้วยความสนุก ก็ชนะได้ ชนะทีมยักษ์ชนะทีมแกร่งแบบนี้ได้ เมื่อวานสีหน้าโปแลนด์ก็เครียดตั้งแต่เซตแรกแล้วนะ อย่างโค้ชราวาลินี่นี่เครียดหนักมากนะ คือกุมขมับกุมปากกุมหนวดคือหนักมาก ส่วนนักกีฬาก็รู้สึกว่าไม่มีรอยยิ้มเลย เครียดแอดเข้าใจเลยว่าความเครียดมันก็ส่งผลจริงๆทุกคน เมื่อวานเกมของโปแลนด์คือก็หนักเหมือนเดิมนะทุกคน คือเน้นไปที่หัวเสาอย่างซาดิเซียส ก็หนักอยู่นะ แต่รูปแบบการเล่นของโปแลนด์อาจจะ ผิดพลาดกันไปเองด้วย มือเซตอาจจะจ่ายงงๆไปหน่อยสำหรับวอลลอสนะคะเมื่อวาน ส่วนทางฝั่งเราลิโบโลดี เมื่อวานเกมรับของไทยดีเลย พอรับได้เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบุกมากขึ้นอะถึงแม้ว่าจะเป็นบอลแก้นะ แต่เขาแก้มาแล้วเรารับได้ หรือเขาตบมาแล้วเรารับได้ เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะแก้กลับไปมันก็มีเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว และดันโอ้โหเปอร์เซ็นต์ที่วิภาวีลงมากับอัจฉราพรหัวเสา มันมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นไปอีก แล้วก็ได้แต้มเยอะเข้าไปอีก แต่มือเซตพรพันธ์เมื่อวานก็ทำผลงานดีนะคะ ดีเลยอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะ เซตเราก็สับสนกับเพื่อนร่วมทีมส่งซิกกันไม่เข้ามีบ้างมีให้เห็นด้วย แต่โดยรวมแล้วเมื่อวานเกมไทยองค์ลงจริง ๆ ก็เสียดาย 3 นัดแรกนะ เสียดายนัดเยอรมนีมากที่สุดเลย เสียดายนัดอิตาลีเหมือนกัน แล้วก็นัดสหรัฐโอ้โหถ้าเราองค์ลงแบบนี้นะ จุกๆเลย ถือว่าสุดยอดเกมเมื่อวานทุกคนคิดว่าอย่างไร สาวไทยฟอร์มเป็นอย่างไรบ้าง คือการเล่นของไทยเมื่อวาน มีอะไรโดดเด่นขึ้นมา ถึงเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างโปแลนด์ได้ขนาดนี้ เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ไทยชนะโปแลนด์นะ 3-2 เซต จุกๆเลยถึงแม้เซตที่ 2 จะคะแนนช็อตไปหน่อยนะ ช็อตไปทำได้แค่ 7 คะแนนนะ ทางโค้ชด่วนก็พูดเลยนะคะ เป็นด้านของจิตวิทยาเลยว่า คือเหมือนเขามาเตะปลั๊กเราเลย แต่พอเซต3ก็ ทำกลับมาได้ เซต4ก็โอเค เซต5ก็ หัวใจจะวาย เซต5หัวใจจะวาย คือถ้าลูกสุดท้ายนะ ถ้า challenge block touch หรือ net touch นะ แล้วไทยแบบสมมติไทย touch ขึ้นมานะ โอ้โห แอดยังแบบโอ้โห ไม่ต่อได้ไหม ขอให้ challenge แล้วไทยผ่าน ไทยผ่าน คือถ้า challenge แล้วไทยไม่ผ่านนะ คือตอนนั้นหัวใจน่าจะวาย สุดท้ายก็ชนะมาได้นะคะ 3-2 เซต แอนร้องไห้เลยนะทุกคน มีใครเป็นเหมือนกันบ้าง มีใครดูแล้ว พอเห็นว่าชนะแล้วร้องไห้บ้าง แอนร้องไห้เลย คือเห็นไหมแอนถึงบอกว่า ไม่รู้ทำไมนะ รู้สึกเห็นไทยคือไทยตัวเล็กอะไทยตัวเล็กกว่าเขาอะดูฝั่งโปแลนด์ดิ สูง 200 สูง 190 ไทยแบบหัวไหล่เขาทุกคน แต่เอาชนะทีมยักษ์แบบนี้มาได้มันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอด เล่าสู่กันฟังหน่อยทุกคน ไทยมีจุดเด่นอะไรเมื่อวานในการที่ชนะโปแลนด์มาได้ ไทยเล่นเกมยังไงถึงชนะโปแลนด์มาได้ แล้วไทยต้องเล่นแบบไหนถึงจะชนะทีมอื่นๆแบบนี้ได้ เล่าสู่กันฟังในรูปแบบเกมหน่อยค่ะ แบบ ทุกคนได้ดูไงจะได้คุยมาพร้อมๆกันว่า ดูแล้วมีความเห็นตรงกันไหมกับรูปแบบเกมที่ไทยเล่นเมื่อวาน มาเล่าสู่กันฟังหน่อยระบายอารมณ์หน่อยใครร้องไห้บ้างหรือใครบ้านแบบหูเสียงกรี๊ดหนักมาก แต่เมื่อวานดึกแล้วนะ พูดคุยกันหน่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกต่อไปนะคะ วันนี้พัก 1 วันนะ ไปแข่งอีกทีวันพรุ่งนี้ติดต่อกัน 3 วันเลยนะคะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ไทยโปแลนด์